อันนี้คือเส้นทางไปอุทยานภูหลวงนะคะ เรายังอยู่กันที่จังหวัดเลยนะคะ จะขับรถไปภูหลวง ระยะทางตรงนี้ถ้าก็เข้ามาจากถนนหลักมีประมาณ ตอนนี้ผ่านมาประมาณสิบกิโลแล้วนะคะ ดูสิ ภูเขาลูกใหญ่มาก วิวสวยมากค่ะ คล้ายๆวิวภาคเหนือนะคะ อากาศยังเย็นอยู่ ว้าว ดูสิ ฝั่งนู้นเป็นภูเขาเลยนะนะ ถ้าใครจะมาถนนเส้นนี้ เอ่อ ดูน้ำมันรถด้วยนะคะ เติมมาให้ ให้พอ แล้วก็ถ้าคิดว่าจะเข้ามาตรงนี้แล้วแบบหิวข้าวเนี่ย ก็คือเตรียมอาหารไว้ในรถเลยนะคะ เพราะว่ามันเข้าป่าลึกเหมือนกัน ลักษณะเหมาะกับการขับมอเตอร์ไซค์ค่ะ อากาศเย็นสบายมาก ลมเย็น ช่วงนี้ก็อากาศเย็นๆนะคะ ดูสิ ดูเขาลูกนั้นสิ ไม่เหมาะ เอ่อ ที่จะมาตอนเย็นหรือประมาณถ้ามืดอยู่ใน ในภูเขานี้ก็ไม่โอเคอะค่ะ เพราะมันค่อนข้างลึกเหมือนกัน อุทยานภูหลวงจังหวัดเลยยังไม่เคยมานะคะ ถ้าคนที่ติดตามเราอยู่ โอเค ใกล้ถึงแล้ว ก่อนถึงมันก็จะมีหมู่บ้านอยู่นะคะ หมู่บ้านในหุบเขา ไม่ใช่หุบเขาแหละ ภูหลวงเป็นหมู่บ้าน เป็น เป็นภูเขาลูกใหญ่ เนี่ยเขาดูสิ บ้านเขาอยู่ตรงนี่เลย ใกล้ๆภูเขาลูกใหญ่ๆนี่เลย ข้างล่างนี่เป็นหมู่บ้านอยู่นะคะ แต่ก่อนทางเข้าเข้ามานี่เป็นสิบ เกือบสิบห้าโลมั้งถนนดีอยู่แต่ค่อนข้างแบบยึกยักอะค่ะ มัน มัน